โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง GreenEz นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมา ทำการเปิดแคปซูลนะครับผม100 เม็ด สนับสนุนโดย เซิร์ฟ Rebirth นะครับผมก็คือเซิร์ฟ Rebirth นะครับอยู่กับ City Rebirth นะครับผมหรือว่า RBRC ของเรานั่นเองนะผมนะก็วันนี้ได้แคปมา100 เม็ดนะครับเป็นแคปของ ES Huracan นะครับผม100 เม็ดนะครับผมวันนี้วันที่3นะครับพฤศจิกายนนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากที่เราห่างหายในการทำคลิปเปิดนู่นตีนี่ตีนั่นไปนานนะผมนะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกลับมารันแล้วนะครับผมนะในวงการ City นะครับผมนะ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็มี อะไรอะมีล้อครับ บวก6ที่ผมดองไว้นะครับผมจะให้เต็มสัก30 อันนะครับผม30 ล้อเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปลองชมกันนะว่า อะไรจะเกิดต่อหรืออะไรยังไงนะผมก็ไปลองดูได้ก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกด Subscribe กูด้วยนะครับผมแค่นั้นแหละ ไปเปิดแคปเลยไม่รอช้ารีรอล่ำไรล่ำลึงนะครับไปเลยครับ ไปเว้ย ดูดิว่า100M เอ้ย100 เม็ดเราจะได้ เกิน 120M หรือว่า 110M หรือเปล่านะผมถ้าเราได้แบบเกิน 150M หรือว่า 120M หรือว่า 110M หรือว่า100เอาง่ายคือ 100M ขึ้นไปอ่ะ มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีครับแค่พูดไปงั้นแหละไม่รู้เพื่ออะไร ไปลุย100 เม็ดนะครับ M แรกมาเราจะโยนของขายนะเราไม่เอาไปขายนะครับเราโยนทิ้งเลย แต่ถ้าจริงๆมันก็เก็บไปได้แหละครับแต่ว่าเราก็ คือแบบ คือของฟรีอ่ะนะอุ้ย 5M มานะ 5M มาอุ้ย 1M มา เดี๋ยวจะให้ดูว่าอุ้ยอ๋อนี่ M หนึ่งไม่มีอะไร อุ้ย 5M อีกแล้วอุ้ย อุ้ยเวอร์ อุ้ยเวอร์นะ เอา มา ไปนะครับตอนนี้ก็ ไปต่อ คือเปิดอันเนี้ยที่ผมเคยเปิดมาส่วนใหญ่แม่ง ไอ้กล่องไอ้เนี้ยแม่งเยอะชิบหายเลย กล่องกันแตกอะผมได้โคตรเยอะอะรอบนึงอะ รอเราเอ้ย ลืมไปเราเดี๋ยวเราเก็บล้อเอาไว้ตีบวกนะครับ อุ้ย 5M อีกแล้วอุ้ย ก็คือแบบ100 เม็ดอะมาดูกันว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ M อะแค่นั้นแหละ เรามาดูกันนะครับผมก็ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับกดถูกใจให้ครบสัก20 ใจแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับผมก็คลิปหน้าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกอยากเห็นคอนเทนต์อะไรอยากเปิดอะไรหรือว่าอยากเห็นรีวิวคันไหนอยากเห็นตีบวกอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ จะได้คลิปหน้าจะได้ดูว่าเราจะทำอะไร กันต่อนะครับผม เฮ้ยทำไมทำคลิปเหมือนมัน drop M หนึ่งบ่อยจังวะทำไมกูเปิดตอนกู stream ทำไมกูได้แต่500,000วะ แปลกๆนะอันเนี้ย เนี่ย 5M อีกแล้ว เว้ย ทิ้งไปรอนี้เราไม่เอาแต่จริงผมว่า 5M อีกแล้วดูดิ อุ้ยเหมือนมันรู้ว่ากูจะทำคลิปอะเซิร์ฟอะเหมือนมันรู้อะ ไปต่อครับไปต่อครับไอ้พวกนี้ขาย พวกนี้ขายนะครับผม เดี๋ยวเราแบบคลิปหน้าหรือยังไงเดี๋ยวเราไปหาแจกของกับคนที่เขากดไลค์หรือว่ากดติดตามเราดีกว่า ในรูปเพจใน YouTube นะครับผมนะ ผมยังไม่เคยแจกของในคนใน YouTube เลย เดี๋ยวต้องมาลองแจกกันบ้างแล้ว อยากได้ของอะไรแจกก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเผื่อแบบ จะไปขอทีมงานมาให้แจกให้อะไรอย่างงี้หรือว่าเปิดแคปแล้วมันแบบได้เก็บไว้อย่างเงี้ยจะได้เก็บไว้ให้คนที่ดูใน YouTube นะครับผมเฮ้ย 10M เฮ้ยเอ้าแล้วกูทิ้งบ่อทำไมอ่ะ โอ้สงสัยชินโทษที อุ้ยเหมือนจะคุ้มนะ เหมือนจะคุ้มนะ เฮ้ยเอ้า โทษทีครับพอดีเพิ่งตื่นเอ้ยพอดียังไม่นอนครับ อาจจะหลอนเบอร์หรืออะไรไปบ้างนิดหน่อยนะครับขออนุญาตแล้วกัน พวกลายพวกอะไรเราจะไม่เก็บไว้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อยู่แล้ว ขายก็ขายยากครับช่วงนี้ เฮ้ยดูดิว่ามันถึงไหม 120M น่ะ มันถึงแล้วแหละ 120M น่ะ ว่าป้าคนดู ว่าเหมือนกันไหมเอ่ยครับ มาเอ้ย 111M แล้ว รอดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ วิ 5M ปะวิหวอ วิตกกระจายหมดกูว่าแต่กูได้ 100M X โหมดมาเฉยเลยโอ้ยตกกระจายหมดเลย น่าจะประมาณสัก 4-5 แสน 4-5 แสนแคสที่เราเปิดไปใช่ป่าวะ น่าจะใช่ อุ้ย อุ้ย 10M มาไหม แต่ผมเคยเปิดได้สูงสุด 50M นะอันเนี้ย เหลือกี่อันอะเหลือ2อัน อันสุดท้ายครับมาลุ้นกันว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ 5M มา โอ้โห 1M นะครับผมโอ้ยของก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมของก็ คร่าวๆประมาณนี้นะเนี่ย ถือว่า คนดูลองคำนวณเอาแล้วกันว่ามันคุ้มหรือมันเกลือหรือมันไม่เกลือนะครับหรือว่ามันเค็มไม่เค็มนะคนดูลองคำนวณไปนะครับแล้วก็รวมไอ้ที่เราโยนทิ้งไปด้วยนิดหน่อยนะครับพวกใบคูณใบอะไรเนี่ยนะลองคำนวณดูนะครับว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับผมนะ ก็ได้หมดมา 135M นะครับผมนะ ตอนนี้มัน rate ตีเป็น rate 9.7 อ่ะตอนนี้ 9.7 คูณ 135 เท่ากับ 1,300 คือเปิด cap ไปเท่าไหร่วะ 4,000 โอ้ ก็คิดเอาแล้วครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนั่นแหละก็ตามมือนั่นแหละรู้มืออยู่แล้วนะ คือแบบมัน ถามหาความคุ้มในการเปิดแคปซึ่ง มันยากมากครับที่จะหาคำตอบ นะ ก็ตีไปสักประมาณ 150M อ่ะผมว่านะขายพวกนี้ด้วยอ่ะ น่าจะได้ 15M อ่ะหมดเนี่ย หรือเกินหรือขาดไม่รู้ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ครับน่าจะเกินอยู่เพราะไอเนี่ยแพงอยู่ครับที่ว่าเจาะรูน่ะ โอเคนะประมาณนี้นะผมนะก็ วันนี้ก็ไม่อาจจะไม่มีแล้วครับอาจจะเปิดแคป ให้ดูแบบว่าแบบแคปนี้แคปอะไรหรือว่าใครอยากเห็นอยากให้ดูให้เปิดแคปไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมเนี่ยมีหลายแคปมากๆนะครับผมนะเนี่ย มีแคปแดงแคปอะไรเนี่ยมีเยอะแยะนะครับผมนี่ มีเยอะแยะครับผมใครที่อยากให้เปิดแคปอันไหนก็ลองพิมพ์ชื่อมาได้นะครับผมพิมพ์ชื่อมาได้นะว่าให้แคปให้เปิดอันไหนกี่เม็ดนะครับผม50เม็ด100เม็ดอะไรเงี้ยก็มาได้นะครับเดี๋ยวจะไป เปิดให้ดูนะครับผมประมาณนี้นะ โอเคประมาณนี้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะผมนะสู่ทะยาน 1,000 Subscribe นะเพราะเราจะได้แบบมีเงินเด้งอะไรเงี้ยจะได้แบบมีสร้างรายได้โฆษณาเด้ง คลิปมาตอนนี้ก็ จะเริ่มกลับมาทำแบบจริงจังแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวยังไงก็คนดูก็ช่วยหาคอนเทนต์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะให้รีวิวคันไหนรีวิวคันนู้นคันนี้หรือว่าไงหรือว่าใครอยากให้รีวิวคันนี้ ES นะครับผมว่า เท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่บูทหนึ่งเท่าไหร่อะไรไงก็คอมเมนต์มาได้นะ ES ผมนะครับนี่คันนี้ เดี๋ยวให้ดูแม็ก เดี๋ยวให้ดูออฟรถก่อนละกันนี่นะครับประมาณนี้ที่เรารีได้ล่าสุดนะครับเมื่อ 3-4 วันที่แล้วเรารีได้ขนาดนี้เดี๋ยวตอนนี้เราจะเก็บตังค์ ให้ได้เยอะๆครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปตีบวกทีเดียวสัก 1,000M อ่ะแบบกดมาโคเลยใช้ตีบวกเลยดิว่ามันจะได้ออฟไหนนะครับเพราะว่าผมภาวนาว่า ES คันนี้ผมอยากให้ได้ออฟสักประมาณสัก อ่ะคือหวังไว้แหละคือหวังไว้เฉยประมาณ 1,000อ่ะได้ไม่ได้ก็ลองดูแล้วกันว่าคลิปหน้าคลิปไหนจะได้หรือเปล่านะครับผมนะก็ ท้ายก็เหมือนเดิมครับกูก็จะพูดเยอะไปแล้วนะก็อยากเห็นคันไหนอยากให้ทำคลิปแบบไหนอยากให้เปิดแคปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะว่าให้เปิดคลิปอันไหนให้เปิดแคปอันไหน อันนี้ยังไม่นอนนะก็เลยแบบอาจจะพูดลิ้นพันรันกันตั้งหน่อยนะครับผมนะ 10:30แล้วตั้งแต่เมื่อวานยังไม่นอนเลยไปเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับคนดู ไปละเจอกัน